ตอนนี้เอเลียสมันกำลังหลับอยู่ผมจะเอาที่แว็กนี้ไปแปะที่หัวนมทั้งสองข้างเลย ขอโทษน้องชาย อ่ะโอเค สองอันน้อยไปเพิ่ม ใครโทรมา อ้าว อะไรติดที่ตัวกูอีกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย กูโดนอีกแล้ว เบน ลองดูดิ โอ้ยเจ็บ เบน เบนมีเอเลียสเกิดอะไรขึ้น นายทำใช่ไหม ที่สำคัญคือมันติดหัวนม เอเลียสออกมาจะแกะให้นะ มาละ โอ้ย อย่ามาแต่เชียว เฮ้ยแล้วมันจะเดินตามมาทำไมเนี่ย ไม่ จะช่วยเฉยๆ ไม่ว่ากระชากทีเดียวเนี่ยหัวนมกูหลุดแน่ๆอ่ะ มาเอเลียสเดี๋ยวช่วยแล้ว ไม่เอาวะ โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ย ก็เตรียมใจมาแล้ว ไม่เบนอย่าดูเลย เชื่อกู เอเลียสจะปิดทำไมได้โปรดกดเลย ขอร้องได้โปรดเปิดเลยเฮ้ยโอ้อาจารย์โอ้โห แดงแป๊ดเลยอ่ะ ทีนี้มึงถ่ายพอใจแล้วใช่ไหม เลิกถ่ายได้